เสียงเออเจยเสียงเออเจย
เอาใหม่เอาใหม่
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดเมตตาเปิดทางให้การทำงานสำเร็จลุล่วง ให้นักแสดงทีมงานผู้ร่วมงานทุกฝ่ายประสบความสำเร็จปลอดภัยปราศจากอุปสรรคเกิดผลดีทั้งด้านชื่อเสียงความเจริญ รุ่งเรืองแก่ผู้ร่วมงานทุกคนขอให้ผลงานเรื่องนี้เป็นที่รักของผู้ชมเป็นที่ยอมรับในวงการและประสบความสำเร็จ สูงสำเร็จสูงสุดเถิดขอพรแห่งฟ้าดินเทพเทวาครูบาอาจารย์ได้โปรดดลบันดาลให้เกิดความสำเร็จทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ ปังปัง
นี่คือถาม ChatGPT ในบทสวด ยอดเลย
Memory of Secret
อ้าว
พี่
เติ้ลเอาพวงมาลัยไว้ไหนอ่ะ
พวงมาลัยวางก็ได้ค่ะ
คนละหนึ่งอันไป
ก็หยิบอันใหญ่เลย
ไม่ให้ดีให้ดี
บทเพลง
ทำไมบุ๊กช่อใหญ่กว่าทำไมบุ๊กพวงใหญ่กว่าคนอื่นคะ อันนี้มันคือความ bias อะไรหรือเปล่าเนี่ย